เท้า <laughs> บ่อยู่ <laughs> อีเฒ่าบ่อยู่แล้ว <laughs> เฒ่า เฒ่า เฒ่าเอ้ย <laughs> สะดวกแล้ว อืมอืมอืมตึงตึงตึงเฮ้ย โอ้ย ปลาเลี้ยงของค่อย โอ้ย เบิ่นเบิ่นเบิ่น โอ้ยตึกใจตึกใจอยู่นี่ก่อนเด้อบักฝาเลี้ยงเอ้ย เดี๋ยวพ่อมาไปเลาะบ้านจักหน่อยก่อน เฮ้ย อีเฒ่าบ่อยู่ อืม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  ไปละเลาะบ้านก่อน
<laughs> มึงเสี่ยงไว้นี่แม่นบ่ บักเฒ่ามึงเสี่ยงไว้นี่แม่นบ่ มึงสิได้กินทอกินแล้วล่ะเด้อ อืมบัดนั้นล่ะบอกกูว่าบ่กินบ่กินโอ้ย มึง ไปไว้หม้องใดดีน้อ ไปไว้หม้องใดดีน้อ ในหม้องใดดีน้อ อีมึงจะบอกพ่อมึงเด้อกูสิเอาไว้หม้องนี้ มึงจะบอกเด้ มึงจะบอก มึงจะบอกเด้เอิญ มึงจะบอกพ้องไปเด็ดขาดเดี๋ยวกูเอาไว้หม้องนี้ ฮู้จักบ่
อืม บ่อยู่ดอกว่าอีเฒ่านะ <laughs> เฮ้ย เอ้า What? แม่มันเนี่ย เสียงของกูอีกแล้วอีเฒ่านี่เนาะ โอ้ยปอบมึงเอ้ยเนาะ ไม่รู้ว่ากูหลงคันวะอยู่คันนี่ติหึ โอ้ยเงือดหลายดอก เสียงของกูจนได้ห้ามันเนี่ย มาสูนเนี่ย
ตึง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 
เฮ้ย มีพิรุธด้วยนี่เอาของพ่อเสียงติ ฮะ
อืม ตึง
บ่จะเสียงเราไปไส
ตึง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 
ถ้าเป็นดิดดึก ไปหาไม่พ่อเลย อยู่ไส
ตึงตึงตึงร้อยหนึ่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 ง
ไปไปเอามาเดี๋ยวพ่อให้ร้อยหนึงไป เดี๋ยวเลิกกำลังสมแขวแล้ว เดี๋ยวสิให้ดอกนะร้อยหนึงอ่ะคือไร
แท้บ่
ผู้ใดเป็นคนเอาไปเชียงเดี๋ยวนี้
แท้บ่หายแท้บ่
ให้แท้ๆให้อีหลี เร็ว มันกำลังสมเขียวห้ามเอ้ย
ดึง ดึงดึงดึง ดึง ดึงดึงดึง
ตึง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 
ดึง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  ร้อยหนึ่ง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 
ร้อยหนึ่งเลยติลูก ไปหลังเงิน เดี๋ยวเดี๋ยวหาเงินก่อนใจเย็นลูก
ตึงเอาไว้มองเก้า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยี่สิบบาท ยี่สิบบาท